ข้าพเจ้าอยากจะกล่าวว่า ข้าพเจ้ามาพูดกับท่าน ด้วยน้ำตา แต่น้ำตาของข้าพเจ้าเป็นน้ำตาของลูกผู้ชาย ของเลือด ของความข้างแค้น และการผูกใจเจ็บไปชั่วชีวิต ทั้งชาตินี้และชาติหน้า
เขาพระวิหารต้องเป็นของไทย
เสียงปืนดังปานฟ้าถล่มที่ปราสาทตะเหมือนทมอำเภอพนมดงรัก เขมรเปิดฉากอยากให้ไทยรู้จัก กำแหงยิ่งนักมันเหยียบย่ำน้ำใจ ทหารไทยตอบโต้ทันที คำว่าศักดิ์ศรีนี้คือเรื่องใหญ่ ชาวบ้านพากันหนีตายเกิดความวุ่นวายต้องอพยพหลบภัย เสียงปืนตลอดชายแดนไทย จะจบเมื่อไรก็ยังไม่รู้เลย หัวใจเอ้ยพังสลายไปมุนหัวใจเอ้ยพังสลายไปมุนสถานการณ์บาวุ่นลูกปืนขามไกลหัวยิ่งมัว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 ขมิ้นตำตับดำการกระทำของสูสัวหลายแต่นอนี่ จากอุบลบุรีรัมย์ศรีสะเกษจุดแรกเกิดเหตุก็คือปราสาทตะเหมือนทม24 กรกฎาคมตื่นเช้ามาเสียงปืนถล่ม ชาวบ้านหวีดร้องระงม ระเบิดกับเพลิงคมมันยิ่งมัวคักคัก โรงพยาบาลสถานที่ราชการ ต้องโดนสังหารคนที่ไม่รู้จัก แม่ลูกนอนกอดกันตายเป็นตะสังเวชหายที่กันทรรัก เขมรเหิมเกริมยิ่งนักต้องจัดไปหนักๆให้รู้ว่าใครเป็นใคร ทนบ่ไหวใครมันเห็นมันหูทนบ่ไหวใครมันเห็นมันหูลองดูบ่วันมาสู่กันเอาแบบซึ่งหน้าไผเสกาขัวไผขอบอกไว้บอกคือเก่าเด้อแม่นถล่มกันเห็นว่าไผของแท้ แม่ทัพใหญ่พลโทบุญสินพาดกลางเป็นจังใดกะสร้างระหว่างไทยกับเขมร จัดทัพหนักสั่งทหารว่าเอาทอแม่เมื่อถูกรังแกต้องปกป้องพื้นแผ่นดิน สู่บ่ถอยนี่คือทหารกล้า ศัตรูข้างหน้ากับเสียงปืนที่ได้ยิน ตายเพื่อชาติบ่ยอมถอยพ่อมินถึงชีวิตสิ้นบ่ยอมเสียดินแดน สงครามคือการขาเข็นสู่กับเขมรมาจากรอบแล้วสู่มาสู่จากรอบแล้วหาเรื่องอยู่บ่เศร้า
ภูมะเขือจึงมีความสำคัญในเชิงยุทธศาสตร์อย่างยิ่ง
ส่งกำลังใจถึงทหารไทยที่อยู่แนวหน้า ห่วงแหนแผ่นดินเกิดมาปกป้องรักษา อธิปไตย ไทยรักสงบ แต่ถึงรบไม่เคยกลัวใคร ผ่านมาแล้วกี่สมัย เอกราชไทยอยู่ถึงวันนี้ ใครคิดทำลายมันต้องวอดวายไปในไม่ช้า ไทยคงเป็นไทยประกาศศักดา พลีสิ้นชีวาเพื่อแผ่นดินนี้ กระดูกกี่ท่อน รอยเชิงตะกอนเผามากี่ทีเพื่อลูกเพื่อหลานควานทองเล่มนี้ใครคิดไม่ดี มัน
เหมือนกับทำนองว่า หนูก็บอกว่ามันอันตรายนะในสิ่งที่จะทำต่อไปนี้เขาก็บอกว่า เป็นทหารถ้าไม่รับใช้ชาติ ใครจะรับใช้ชาติประมาณนี้ หนูก็บอกว่าดูแลตัวเองด้วย
ไม่รับใช้ชาติแล้วใครจะทำสำหรับเธอถือเป็นความทรงจำที่ดีและก็ภูมิใจที่สิบเอกนพพลเสียสละเพื่อแผ่นดินไทยค่ะ
พอเพิ่นไปฮอดพุ่นเพิ่นก็ถ่ายรูปให้เบิ่งครั้งสุดท้ายแต่บ่รู้ว่าเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ บอกว่าขอไปทำหน้าที่ก่อนเด้อแม่เพิ่นว่า แม่ก็เลยว่า ให้พระคุ้มครองเด้อลูกต่อจากนั้นก็ บ่มีการติดต่ออิหยังเลยนะคะมีนางเพิ่นก็เคยว่าโอ้ ตามที่เพิ่นก็สิเว้าเล่นเนาะค่ะโอ้คันแม่นเห็นที่ทหารสามคนฆ่ากัน คันแม่นนี่ก็สิได้เงินหลายเนาะแม่เอ้ย แม่ก็เลยว่าอย่าเว้าไปจั่งซั้นลูกมันบ่ดีหรอก เว้าเล่นซื่อดอกแม่เพิ่นว่า บ่คิดบ่ฝันว่าสิไปได้จั่งซี้นะคะ
เวรกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 นะคะเสียชีวิตบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์มา มีพิธีพระราชทานสิบเอกนพพลนี้ทางกองทัพบกปูนบำเหน็จ 7 ขั้น ขอพระราชทานยศเป็นร้อยโทพร้อมมอบเงินพระราชทานสินไหมทดแทนภัยสงคราม ประกันชีวิตกองทัพบก เงินช่วยเหลือบำเหน็จตกทอดให้ทายาทรวม 2,128,842 บาท
สุดตัวมอบลมหายใจเป็นราชพลี วีรบุรุษพลีชีพปกป้องอธิปไตย60 ล้านใจ ของไทยรวมสดุดี อยากขอบคุณและไว้อาลัยเราอยู่ในลำใจทุกที ทหารกล้าคุณงามความดีไม่มี วันตาย ยืนหยัดด้วยเจตจำนง หารกล้าด้วยใจสู้ทน ชาติไทย มันคงจงรักภักดี ไม่วอนให้ใคร รักชาติสิ่งชีพที่นี้ คือปณิธานแห่งกองทัพไทย สู้จนชีพวายแม้ต้องตายวันคืน
ฉันสู้เพื่อแผ่นดิน เพื่อลูกหลาน ธงไตรรงค์คงไว้ ตลอดกาลไม่ยอมให้พวกรุกรานมายึดครอง อยากขอบคุณและไว้อาลัยเราอยู่ใน ใจทุกที ทหารกล้าคุณงามความดีไม่มี วันตาย ในเพลงชาติไทยเรารักสงบแต่รบไม่คลา ขับไล่ ราชศัตรูออกจากแผ่นดินด้วยชีวิต กลบเสียงในใจฉันที่มันร่ำร้องถึงเธอไม่เคยหาย หากชะตาจะสิ้นลงชีพมาลาย ธงไตรรงค์คลุมกายถวายชีวิต แม้ต้องตายขอตายในสนามรบ จะไม่ยอมพวกบัดซบ มาลางพลาย ฉันสัญญา กับเธออีกไม่นานเมื่อเสียงของปืนจาง เราจะพบกัน อยากขอบคุณและไว้ ฉันสัญญาจะกลับไป เมื่อภัยพ้น ขอให้เธอทนคอยเฝ้า หา กลับไปหาเธอใช้ชีวิตเหมือนทุกครา สัญญาด้วยวาจา ทหารไทย
เกียรติยศคือสิ่ง ที่หวงแหน ของแดนปกป้องฟ้า มาตุภูมิแห่งนี้คือบ้านของเรา เหล่าบรรพชนพลีชีพแลกมา บัดนี้ ไม่มีรู้